ใครที่ pre-order รสชามะนาวไว้นะครับ วันนี้มาดูเขาบรรจุแล้วนะ เดี๋ยวรอรับของวันที่ สิบสอง เดี๋ยวเราส่งให้นี่
งั้นวันนี้เราพาทัวร์โรงงานผลิตบอนดี้ไปเลยละกันครับ นี่เราต้องเปลี่ยนชุดแบบนี้ตามมาตรการของเขานะครับ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนรองเท้าใส่หมวกนะครับ แล้วก็เข้าห้องเป่าลมนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในโซนปฏิบัติการของเขานะครับ และนี่ก็คือภาพห้องบรรจุนะครับ และนี่คือน้อง bondijelly เอสรสชามะนาวที่ขายดีที่สุดของเรานะครับ เราก็จะแพ็คบรรจุทีละกล่องแบบนี้เลยนะครับ สังเกตว่าทุกคนเนี่ยก็จะใส่ชุด พี พี อี ใส่หน้ากากใส่ถุงมือ รักษาความสะอาดมากๆเลยนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานในการผลิตนะครับ ส่วนผมนี่ก็ไปช่วยเขาแพ็คด้วยนะครับ ส่วนต่อไปมาที่ห้อง shrink นะครับ ห้อง shrink เนี่ยก็คือการที่เอากล่องเนี่ยมาห่อฟิล์มแล้วก็ทำให้ฟิล์มหดรอบๆกล่องนะครับ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกหรือว่าเศษฝุ่นอะไรเนี่ยเข้าไปในตัวกล่องบอนดี้นะครับ นี่นะครับพอเห็นน้องออกมาก็ใจฟูมากนะครับ ทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยใกล้จะไปถึงมือทุกคนที่ pre-order ไว้แล้วนะครับ
ใกล้ได้แล้วนะครับทุกคนรออีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวส่งให้ถึงบ้าน วันนี้มาดูให้ถึงโรงงาน เดี๋ยววันที่ สิบสอง นี้เริ่มส่งให้ถึงบ้านครับ